สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook Twitter Instagram และ Everything Jingle Bell ที่อยู่ในโลกโซเชียลใบนี้ พี่เล็กซี่ขยี้ดารามารายงานตัวแล้วนะคะ ก็ต้องขอทักทายก่อนอื่นต้องขอทักทายก่อนเลย ขอทักทายนี่เลยเอ่อสมาคมคนชอบกินปลานิลปลาสอดนะคะ เกษตรกรชาวสวนสะระแหน่ ชมรมคนชอบใส่ไก่เกือกนะคะ แล้วที่ขอทักทายเลย สวัสดีสมาคมคนแซ่แสแห่งประเทศไทยนะคะ พี่เล็กซี่ขยี้ดารามารายงานตัวแล้ววันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆ วันนี้ถ่ายทอดผ่านรายการด้วยนะคะ on air ผ่านรายการด้วยรายการ Social Update ทางจานดำ พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ กล่องรับสัญญาณ Sunbox นี่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และกล่องรับสัญญาณ จี เอ็ม เอ็ม แซด สองร้อยยี่สิบ ค่ะ เวลาการออกอากาศนี่นะคะ บอกเลยว่ามีหลายช่วงเวลาด้วยกัน เดี๋ยวพี่เล็กซี่มาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้ชมในคลิปด้วยแล้วก็ชมกันสดๆด้วย วันนี้พี่เล็กซี่มีเรื่องราวมาแฉเรื่องราวที่เรียกว่าตอนนี้กลายเป็นกระแส Talk of the Town ไปแล้วสำหรับคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีตอนนี้เขาเปิดตัวแฟนใหม่เป็นเปิดตัวหนุ่มใหม่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือหนุ่มกล้ามโตค่ะขออนุญาตนี่นะคะ บุ๋มปนัดดาหลงของใหญ่ค่ะ เปิดตัวแฟนหนุ่มกล้ามแน่นนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครแล้วเล็กซี่ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเอารูปมาให้ดูก่อนใครเพื่อน น่ากินมาน่ากินเนาะฉันบอกได้คำเดียวว่าน่ากินมากๆ แค่นั้นยังไม่พอเล็กซี่ยังไปสืบทราบประวัติมานะคะ แฟนหนุ่มของคุณบุ๋มปนัดดาชื่อจริงๆ ชื่อว่าคุณเอกรินทร์นินเศรษฐี อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ตอนนี้ก็เกิดพศสองพันยี่สิบ ตอนนี้วิตอนนี้อายุเยอะแล้วสิเขาเกิด เมื่อกี่ปีที่แล้วเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ ก็คือตอนนี้อายุประมาณ ยี่สิบเก้า แล้วสินะคะ ก็เขาบอกว่าจบการศึกษาเนี่ยจากมหาวิทยาลัยชื่อดังเลยนะคะ แล้วก็เป็นพนักงานอดีตเคยเป็นพนักงานธนาคารด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนี่เลยอยากจะให้ดูความหล่อ เราเอากาสนี้หล่อแบบนี้นะคะ ใครจะไม่อยากกินจริงมาดูให้ดูต่อรูปต่อไปนี่ เป็นรูปที่แบบ น่ากินเนอะต้องบอกเลยว่าหุ่นดีมากๆนะคะสำหรับหนุ่มเอกเพราะว่าหนุ่มเอกเป็นคุณครูสอนฟิตเนสค่ะ เป็นคุณสอนฟิตเนสนี่ก็คบหาดูใจกับคุณบุ๋มปนัดดาเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆหนึ่งเดือนนะคะไม่ใช่หนึ่งปีนะคะ แต่ว่าอันนี้น่ากินกว่าจริงมา อ่ารูปนี้น่ากินกว่าไหมคะ พูดได้คำเดียวว่าน่ากินแล้วน่าเสียวมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นเอ่อครูสอนฟิตเนสแล้วก็เขาเจอกับคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยในโลกโซเชียลด้วยการที่หนุ่มเอกเนี่ยมาทักทายคุณบุ๋มปนัดดาในอินสตาแกรมก่อนเลยนะคะ แล้วทักทายกันไปทักทายกันมา ก็จนมาเป็นเรื่องราวดีๆ แบบนี้แล้วค่ะ น่ากินมาน่ากินเอาพี่บุ๋มพี่บุ๋มนะน้องเนี่ยยังไม่เคลียร์เลยว่าติงโน้ตเนี่ยสรุปมันมีกระแสข่าวออกมาว่าติงโน้ตเนี่ยเก้านิ้วนะแล้วหนุ่มคนนี้ล่ะเขาจะ นิ้วขาดไปไหมเขาจะสิบนิ้วนี่อ๋อเขามียี่สิบนิ้วพอดีนี่ไงนะคะมีมือด้วยเท้าด้วยแล้วก็ แซวเล่นนะคะแซวเล่นนะคะบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้แหละเป็นหนุ่มที่สามารถพิชิตใจคุณบุ๋มปนัดดาได้อายุห่างกันเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะอายุไม่สำคัญเลยจริงๆเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาเขา ชอบกินเด็ก พี่บุ๋มปนัดดาอย่ามาว่าเล็กซี่นะคะยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ความรักของคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย happy ดีดาเหมือนเดิมไม่เจ็บไม่เจ็บและไม่จนนะคะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ผ่านวิกฤตเรื่องราวความช้ำไปได้แล้วก็ปลูกต้นรักพบรักครั้งใหม่นี้ขอให้เอ่อดำเนินไปได้ด้วยดีแต่สิ่งหนึ่งลืมเมาส์ขอเมาส์นิดนึงได้มาพี่บุ๋มจ๋าหลังจากที่พี่บุ๋มเนี่ยตอนนี้บินไปเมืองนอกใช่ไหมแล้วมันมีภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของคุณเอกนะคะคุณเอกเนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความไว้เป็นรูปของพี่บุ๋มปนัดดาแล้วบอกว่า แอบมาส่งตัวแสบไปเยอรมัน ว่าแต่เขาให้แล้วก็ใส่กราฟิกรูปเต่านะคะให้เต่าขึ้นเครื่องได้ด้วยหรอนี่อาจจะเป็นฉายาหนึ่งนะคะในการที่เขาเรียกกันนะคะคุณเอกอาจจะเรียกพี่บุ๋มว่ายายเต่ายายเต่าก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็ต้องไปถามพี่บุ๋มกันเอาเองแล้วกันนะคะว่าเป็นยายเต่าจริงหรือเปล่าสำหรับวันนี้เล็กซี่ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อๆไปบอกได้เลยว่าแซ่บมากๆของยังแจกอยู่นะคะถึงวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้นะคะยังยังติดตามได้ตลอดแล้วก็สามารถส่งชื่อมาได้ ตามคลิปโน้นนะคลิปโน้นนะไม่ใช่คลิปนี้นะคะยังไงเราแต่ฝากติดตามด้วยฝากติดตามรายการโซเชียลอัปเดตด้วยนะคะทางจันดา พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบสามกล่องรับสัญญาณ จี เอ็ม เอ็ม แซด สองร้อยยี่สิบและกล่องรับสัญญาณ Sunbox หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะสำหรับวันนี้เล็กซี่ขยี้ดาราต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ